แนวกินหรูๆแพงๆที่เขาว่าไผได้กินคือสุดยอด มันก็แค่แนวกินประดับฐานะทางสังคมเท่านั้นล่ะ สุดท้ายเฮาบ่เคยลืมรสชาติแนวกินของบ้านเฮาได้จักเทื่อ ต่อให้แนวกินที่เขาว่าแซ่บหลาย แต่มันบ่ได้แซ่บสำหรับซุคนครับ
บ่ฮู้จักดอกความสำบาย
เพราะของแซ่บมันแล้วแต่ผู้มัก มักไผมักมัน คนเฮามักบ่คือกัน
แดกกับปิ้งปลาดอกใส่ถุง ตอนลงทง
คนเฮาปล่อยให้ร่างกายหิว กินอิหยังก็แซ่บ เฮากินเพื่ออยู่ บ่ได้อยู่เพื่อกิน แนวกินบ้านเฮาเรียบๆง่ายๆบ้านๆ บางอย่างแทบบ่ต้องซื้อ หาได้จากท่งไฮ่ท่งนาจากป่า แต่มันก็แซ่บสำหรับเฮา และเฮาก็บ่เคยลืมมันได้จักเทื่อ
ลูกเอ้ย ให้เจ้าอดสาสา
สูตรแซ่บครับ สูตรสอง
โอ้ย เห็นว่าก็ยังเฮ็ดบาปเบาหวานหลาย
จานสองจาน
โอ้ย ช่วงนี้นี่ทางใต้
ครับ เรียบร้อยครับ แซ่บครับ สวัสดีครับ กินครับ
สุดท้ายเฮาบ่เคยลืมรสชาติแนวกินของบ้านเฮาได้จักเทื่อ ต่อให้แนวกินที่เขาว่าแซ่บหลาย
คือเสียผ้า
แต่มันบ่ได้แซ่บสำหรับซุคนครับ
บ่ฮู้จักดอกความสำบาย